สวัสดีค่ะนะคะวันนี้หนึ่งมีสินค้ามานําเสนอตัวหนึ่งนะคะซึ่งอยากให้เพื่อนๆนะคะสำหรับใครเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายนะก็คือ1ขอนําเสนอตัวไฟตัววีนะซึ่งตัวนี้หนึ่งลองใช้เองนะคะก็คือจากเดิมเมื่อก่อนเนี่ยหนึ่งจะเป็นคนที่ระบบขับถ่ายไม่ปกตินะก็คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยหนึ่งจะเข้าห้องน้ำอยู่แค่ประมาณ2ครั้งนะซึ่งมันทาให้ตัวเองมีความรู้สึกว่ามันอึดอัด นะคะแล้วก็มันไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะแต่พอหนึ่งได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไฟโตว,วีตัวนี้นะก็คือหนึ่งทานแค่ก่อนนอนนะคะแค่วันละหนึ่งซองแค่นั้นเองนะรสชาติมันเนี่ยอร่อยมากๆกนะคะก็คือเหมือนกับเรากินน้ําผลไม้ธรรมดาของเรานี่แหละนะแต่ผลตอบรับที่มันได้กลับมาเนี่ยก็คือมันทําให้ระบบขับถ่ายหนึ่งเนี่ยปกติขึ้นนะแล้วก็ขับถ่ายทุกวันนะแค่นั้นไม่พอนะแฟนเนี่ยยังทักอีกว่า หนึ่งพุงหายไปไหนนะจก้กที่เมื่อก่อนคือแบบพอระบบขับถ่ายมันไม่ปกติเราก็จะมีผู้หญิงเรามันก็จะมีหน้าท้องใช่ไหมคะก็คือเหมือนกับเป็นพุงอีกตลอดเวลานะแต่พอระบบขับถ่ายมันปกติขึ้นเนี่ยเหมือนกับว่าพุงเราเนี่ยมันยุบหายไปเลยนะเพราะฉะนั้นนะสำหรับสาวๆท่านใดที่มีปัญหานะหนึ่งก็นะลองนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจแล้วก็ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูนะคะเพราะว่าสําหรับหนึ่งเองเนี่ยก็คือตัวนี้มันสุดยอดยมากๆ นะคะก็คือลองลองลองใช้กันดูนะคะสวัสดีค่ะ